มีแต่ตัวใหญ่ๆมาก โอ้เสียดายเนาะ
มันไหม้ได้ยังไงเนี่ย
กี่ร้อยตัวครับ
หลังละ44แม่
หลังละ44
ครับแต่เข้า40แม่ หลังละ40แม่
อ๋อ
มันน่าจะ80 160แม่
ประมาณ160แม่
ครับแต่มีคลอดลูกประมาณ หลังกว่าแหละเข้าสองหลังสามหลังนี่เข้าสามหลัง ก็ คุมดูแลสองคนผู้หญิง
ผู้หญิง
สองคนครับ
พี่กับผู้หญิงคุมใช่ไหม
ครับแต่ ระบบไฟเหมือนมันติดขัดอยู่ทีนี้แจ้งช่างเขามาซ่อมทำไฟตก
ครับ
อยู่ข้างหนึ่งแถวหนึ่งที่มันไม่ติด แต่นี่ก็ไม่รู้จะเป็นสาเหตุอะไรนะ
ครับครับ
เพราะมัน ตอนเย็นก็ปกติอยู่นะ
ครับ
มันไม่มีคนงานแจ้งให้ทราบเลยว่าเป็นอะไรขึ้น
ครับ
ทางเทศบาลว่าเกิดไฟไหม้ที่โรง ฟาร์ม MC นะครับ เราก็ได้ประสานขอความร่วมมือจากข้างเคียง ก็ได้ส่งรถมาเข้าระงับเหตุซึ่งในฟาร์ม ก็จะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูนะครับที่เลี้ยงไว้ประมาณ160ตัว ซึ่งก็ น่าจะเกิดจาก ไฟช็อตหรือไฟไหม้เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีนะครับตอนนี้สถานการณ์ไฟก็ควบคุมได้แล้วครับ อย่างกรณีของชุมเห็ดนี่ก็มี RMC Farm นะครับ แล้วก็หลายๆฟาร์มที่อยู่ในเขตพื้นที่เรา ก็ในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นหน้าหนาวนะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเลี้ยงสุกรหรือบ้านเรือนนะครับ ก็ขอให้ได้ช่วยกันโปรดระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการเกิดอัคคีภัย เนื่องจาก ย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว